เป็นไงบ้าง
ได้ยังหน่อย
เอา
ปิดเลยค่ะ
เราแม่งบอก bye bye เอาภาพนิ่งโอเคครับ ถ่ายภาพนิ่ง
ห้าสี่สามสองอ่ะทั้งสามคนวันนี้มาร่วมงานค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอาวันนี้มาร่วมงานค่ะ
ครับอ่าแนะนำตัวจอบแนะนำตัว
สวัสดีครับผมจ๊อบนะครับจาก Be On Cloud
ครับผมผมบาสครับอัศพัฒน์ครับ
สวัสดีครับเจเจครับจาก Be On Cloud ครับ
วันนี้มาร่วมงานเป็นยังไงคะ
ดีใจดีใจครับรู้สึกว่า ได้ออกงานมาเจอแฟนคลับอีกครั้งหนึ่งทั้งที่ไม่ได้ออกมานานมากแล้วก็ดีใจได้เจอแฟนคลับแล้วก็ได้ร่วมงานที่เขาเรียกมันเป็นสารเ
ใช่ใช่
ตัวใหม่
ป็นสารเออ
เติมเต็ม
เออเป็นนวัตกรรมตัวใหม่ที่เข้ามา
เป็นสารตัวใหม่ที่ทำให้แบบ เติมเต็มอะไรอย่างงี้
ใช่กระตุ้นคอลลาเจนใน
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่
อืมครับ
ก็เลยดูหล่อแบบนี้เลยใช่ไหมดูแบบ
ใช่ครับ
ครับ
นี้เลย พูดถึง
ไม่เราปกติเราดูแลผิวพรรณกันยังไง
อ่ะดูแลผิวพรรณไง
ก็ ปกติก็ ดูแลปกตินะครับทาคงทาครีมอะไรพวกนี้ปกติเลยกินวิตามินออกกำลังกายดื่มน้ำเยอะๆ
อ๋อ
<laughs> ปกติเลย
ครับ
ใช่ใช่ประมาณนั้นพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็
เออ พักผ่อนเพียงพอหลักๆ
ดื่มน้ำ
ตอบหล่อ
หลัก
เยอะๆครับ
เลยเลยตอบหล่อเลยเลยครับว่าประมาณนั้น skincare หาหมออะไรเงี้ยครับทั่วไป
ปกติใช้บำรุงแบบนานไหมกว่าจะ เสริมหล่ออะไรเงี้ย
จริงๆมีมาช่วงหลังๆที่แบบพอเรารู้จัก skincare มากขึ้นเราก็เราก็ใช้ได้หลากหลายมากขึ้นเพราะว่าตอนแรกๆเราก็ไม่รู้ว่าว่ามันมีอะไรบ้างใช่ใช่พอเราเริ่มรู้มากขึ้นก็ได้ใช้หลากหลายแล้วก็นานนานมากขึ้นครับ
ๆใช้มากขึ้นหน่อยอ่า ตัวไหนมันเป็นอะไรใช่
แล้วในฐานะเราเป็นนักแสดงในการโดนแสงไฟโดนอะไรเยอะๆอย่างเงี้ยการดูแลผิวหน้าหรือร่างกายมันมันสำคัญแค่ไหน
ผมว่ามัน
จริงๆอ่า
สำคัญนะสำคัญ
จริงๆมันสำคัญนะเพราะว่าเหมือนหน้าเราอะมันโดนโดนสปอตไลท์โดนอะไรโดนไฟตลอดเวลาเราต้องหาสิ่งที่มันเติมเต็มให้หน้าเราแบบเออสามารถลดการเกิดเขาเรียกว่าอะไรเกิดการเกิดฝ้าจากสปอตไลท์พวกนี้ได้ตลอด
ใช่ใช่โดนไฟ
อืมอืมอืม
เวลา หน้าเราก็สำคัญการทา
จริงๆเราเราก็ดูแลของเราส่วนหนึ่งแล้วก็ก่อนจะแต่งหน้าพี่ช่างแต่งหน้าเขาก็จะดูแลเราอยู่แล้วเขาจะถามว่าทานู่นนี่นั่นมายังอะไรเงี้ยครับก็ก็ดูแลเพิ่มไปอีกครับอืม
คุณรอแล้วครับผม
ก็คล้ายๆกันครับก็ประมาณนั้นก็ ก็แค่ ยังไงก็จริงๆเราเราต้องดูแลเป็นประจำอยู่แล้วแล้วก็พี่ๆช่างแต่งหน้าเขาก็แนะนำเราว่าแบบ
อืม
ใช้ตัวไหน
เออถ้ามีปัญหาอะไรเขาก็จะเขาก็จะบอกใช่ใช่เราถามแล้วก็เขาก็จะบอกตลอดครับ
เราถามอยู่แล้วเนาะ
คิดว่าอ่า Harmony เขาดียังไง เราได้เดินดูอะไรใน
ก็ อ๋อก็
ผมผมเพิ่งเดินเข้า
ผมเพิ่งมาเพิ่งมา
เออ
มาเมื่อกี้
แต่ก็แต่ก็รู้จักมาก่อนรู้จักรู้จัก
คือ
อ่
มาแล้วเพราะว่า
ได้ยิน
า
เหมือนกับ
มาว่ามันเป็นสารที่เติมเต็มอยู่ได้นาน
ใช่ใช่เติมเต็ม
อืม
สิบแปดเดือนเลย
อ่
ใช่
อยู่ได้ยาวมาก
า
แล้วมันเหมือนกับว่ามันเป็นสารที่แบบ
ก็
คือพอเราใช้แล้วมันจะแบบกระตุ้นคอลลาเจน
เออ
ในร่างกายของเราที่แบบให้ใช่ให้
อ่าในผิวหน้า
อ่ากระชับเออใช่กระชับขึ้น
ให้ออกมาแบบกระชับขึ้น
สุดท้ายแล้วฝากนิดนึงค่ะ ฝาก
เอาฝากผลงาน
อ๋อ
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 ก็ฝากแบรนด์ด้วยนะ ครับครับ
Duo in Harmony อ่า
อันนี้คือชื่องาน
ชื่องาน
อ่า
เนาะแล้วก็
ชื่องานใช่
ใช่
HArmonyCa ครับฝากด้วยครับเป็นสารเขาเรียกสารเติมเต็มในผิวหนังแล้วก็ช่วยกระตุ้นคอลลาเจนให้ผิวสว่างใสแล้วก็กระชับมาก
เติมเต็ม
กระชับ
ขึ้นครับ
อ่าอ่ะเพิ่งไปบราซิลมาเนาะ
ครับผม
ครับ
เป็นยังไงคะแฟนมีต
โอ้ยดี
สสนุกมากเลยสนุกมากเลยสนุกมากเลยครับ
สนุกมาก สนุกมากคือดีใจมากที่ที่ได้ไปแบบไปแถบนั้นเป็นครั้ง
บราซิลสนุกมาก
อืม
แรกเป็นครั้งแรกของผม
อืม
แล้วคือ
ครั้งแรกของพวกเราด้วยเออ
อ๋อครั้งแรกของพี่ด้วยก็คือแบบ คือแฟนคลับเขาต้อนรับดีมากๆแล้วก็แบบ เขาเขาดูตื่นเต้นที่ได้เจอกับพวกเรามากๆแล้วเราก็ตื่นเต้นที่ได้เจอกับพวกเขา
ใช่ energy เขาเยอะมากด้วยด้วยความผมไม่รู้ว่าเป็น
ก็ดีใจ
nature ของของคนแถบนั้นหรือเปล่าแต่ว่า energy มันเยอะมากแล้วก็พลังงานมันถูกส่งมามันทำให้
ส่งมาถึงเรา
ใช่ใช่ใช่
เราแบบ มันทำให้เรามี energy ที่จะส่งกลับไปครับแล้วก็รู้สึก happy มากที่ได้ไปครับ
มันต่างจากแบบแฟนๆที่ไทยขนาดแบบว่าดูออกเลยใช่ไหมเลย
คือจริงๆความรู้สึกไม่ต่างกันผมรู้สึกตื่นเต้นทุกๆที่ที่ไปแต่แค่ energy เขาจะไม่มัน nature เขาจะไม่เหมือนคนไทย
อ่า
nature มันจะต่างออกไปอีกแบบหนึ่งซึ่งซึ่งมันทำให้เราแบบมัน boost ไปอีกอะมันทำให้เราไม่แบบ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
ไม่ได้รู้สึกว่าโอเคโชว์หนึ่งสองสามมันก็จะโอ้เหมือนเดิมๆซ้ำๆไปแต่นี่มันคือแบบว่าพอเราไปแล้วมันก็ใหม่ใหม่ใหม่ทุกครั้งเราเจอคนใหม่ๆเราเจอแฟนคลับใหม่ๆมันทำให้เราแบบ
อืม
มีพลังอ่ะเออมีพลังมากๆเลยครับ
enjoy กับทุกโชว์ทุกที่ที่ไปอะ
ทำไมเขาฮึกเหิมแบบแบบ ยังไงนะ
ก็ก็ส่วนหนึ่งแล้วก็ผมว่า
เออแบบ
จริงๆจริงๆเราก็ฮึกเหิมทุกที่อยู่แล้วนะแบบว่าแต่ละที่ที่เราไปแต่ว่ายิ่งยิ่งแบบบราซิลเขามีความเป็นแบบเป็น
เขา ใช่ ใช่
culture ทางนู้นที่เราไม่เคยเจ่อที่แบบ
ใช
แต่ผมว่าแฟนคลับเขาอะเขาแบบค่อนข้างสามัคคีกัน
ทวีปทางนู้น
อ่า
อืม
เหมือนกับว่า
ใช่
ใช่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 
เหมือนกับว่าเวลามีคนตะโกนประโยคนึงขึ้นมาเนี้ย
อ่า
cheer up
ถ้าถ้าแบบถ้าถ้าเขาชอบคำนั้นเขาก็จะตะโกนพร้อมกัน
อ่าใช่เขาก็จะพูดซ้ำๆซ้ำๆ
ใช่
ครับ
เหมือนแบบ
อย่าง
เป็นเพลงเลย
อ่าอย่างคนไทยจะชอบแบบว่าเป็นนักร้องตามนักร้องนำไปด้วยกันที่นู่นเขาเป็นยังไงเขาร้องตามกันแบบไหน
อืม
เขาร้อง
ร้องตาม
เขาบิวเราก่อนด้วยซ้ำเขาบิวเรา
นำเขา เขา
เขาบิ้ว
ก่อนด้วยซ้ำ
เขาร้องนำผมด้วยผมยัง
แล้วก็ร้องตาม
เขาบิวเราก่อน
ไม่ร้อง
ทุกเพลง
ใช่ใช่ใช่
ใช่มันมันเป็นอย่างอย่างที่เจบอกเขาจะมีเขาจะมี nature ที่แบบว่าพอเวลาใครพูดอะไรแล้วมันพอถูกใจเขาเขาก็จะพูดตามพูดตามแล้วมัน
เชียร์พูดคำเดียวเลยเป็นประโยค
เออมันเป็นความรู้สึกที่มันแบบเฮ้ยเราไม่เคยเจอเออแล้วเราแบบโหดีจังเลยนี่มีคนมีคนรอพวกเราขนาดนี้เลยเหรอแล้วก็มันทำให้เราแบบโหมีกำลังใจมากเลยในการทำผลงานนะเออ
เฮ้ยเจ๋ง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  ใช่ มัน boost เราได้เยอะเลยนะ boost energy เราได้เยอะ
ในการทำผลงานต่อไปครับอืม
ซึ่งเราก็เต็มตัวเต็มที่ไปจอยๆกับเขา
เต็ม
เต็มที่เต็มที่ครับ
เต็มที่ครับพวกเราเต็มที่อยู่แล้ว
ที่มีใครบอกว่าไปครั้งแรกนะคะ
ครั้งแรกหมดเลย
ไปครั้งแรกหมดเลยครับไปครั้งแรกหมดเลยใช่ใช่
ครั้งแรกหมดเลยใช่ถ้าบราซิลนะครับอืมครั้งแรกหมดเลย
เราได้ไปเที่ยวที่ไหนกันไหมคะ
อืม
ทำไมอย่างนั้น
ก็
ไป
ส่วนใหญ่เที่ยวในเมือง
ทำไมเป็นอย่างนั้น
เที่ยวในเมืองแต่ว่าเสียดายช่วงบ่ายๆฝนมัน
เนี่ยก็ ในเมือง
ฝน
ตกหนักไป
ใช่ฝนตก
ตก
นิดนึงครับ
ตก
ใช่
ก็เลย
ทุกวันเลยตกทุกวันเลย
เข้าในโรงแรมกันได้ไปไหนครับ
คือคือเราจัดทริปว่าไปหลายๆที่เลยในเมืองนั้น
ประมาณสี่ห้าที่เลยที่วนกันในเมือง
ใช่แต่พอไปถึงที่แรกก็ฝนตกเลยพอฝนตกปุ๊บเราก็ขึ้นรถเฮ้ยไปที่ต่อไปฝนตกอีกไม่หยุดเราก็เลยอ่ะกลับโรงแรมก็ได้
กลับโรงแรมเลย
ก็เลยได้แค่เที่ยวในรถ ครับ
เที่ยววนๆในเมืองแบบ
วนๆ
เล่น
เออ
ชมเมืองชมเมือง
ในเมืองใช่แต่จริงก็มีสถานที่ได้ไปสองสามสถานที่เนาะก็ได้ไปเห็น
อืมอืม
ที่นู่นว่าเป็นยังไง
อืม
ไปแก้ตัวใหม่นะ
แก้ตัวอยากไปอยากไปอยากไปเจอแฟนๆ
แก้ตัว อยากไป
ไปซ้ำได้นะไปซ้ำได้นะถ้าไปได้เออไปซ้ำได้นะ
ครับอยากไปเจอต้องซ้ำเลยเหรอ <laughs> อยากไปเจอแฟนๆครับ
happy แต่นั่งเครื่องไปอีกรอบเนาะ
อะไรนะครับ
ไปนั่งเครื่องไปอีกรอบเนาะ
ไหวไหมไหวไหมนะ
ได้ได้นะต้องถามน้องเจเจเลยนั่งคู่กันโอ้โห
โอ้ สบายเลยอ่าสบาย
สบายเลย
มันเป็นอะไรที่นานที่สุดแล้วนั่งเครื่อง ผมรู้สึกว่าเราไปยืนกันหลังเครื่องบ่อยมากเลยนะ
ใช่ใช่เพราะว่า
มันแบบด้วยความที่มันนั่งเครื่องนานเราก็เลยแบบ
เมื่อย
เอา
ยืด
เมื่อยนิดหน่อย
ไงดีวะ
เส้นยืดสาย
ก็ไปยืนคุยกันหลังเครื่องอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่สนุกครับ happy
เราตั้งแต่กลับมานี่เจเจนเขาตอบไลน์ตอบอะไรเราบ้างไหมคะบาส
ไม่ตอบเลย
ก็หนีหนีกลับบ้าน
เออมันหนีกลับบ้านเลย
มีใครมีใครหนีปะ
หนีกลับบ้าน
หนีกลับบ้าน
ผมทักไปหามันบอกเจส ทักไปประมาณแปดโมงมันตอบอีกทีเก้าโมงของอีกวันหนึ่งบอกว่าไงพี่โอ้โหแล้วมันก็ไม่ตอบเลยบอกว่าเป็นไงบ้างน้องแล้วมันก็ไม่ตอบกูเลยมันแบบมันอ่านได้แล้วมันก็ไม่ตอบก็แบบ
คือไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ตอบเก้าโมงวันนั้นตอบเก้าโมงของอีกวัน
ผมผม trauma มากเลย ใช่เออแม่งตอบอีกวันหนึ่งกู trauma มากเลย
เหมือนไม่อยากตอบ
รู้สึกเป็นแผล
อ่ะหลังจากบราซิลที่ประกาศมาที่สุดท้ายเนาะ
ครับ
อืม
อ่าครับ
Four Minutes The Last Seduction
ครับ
ไปอะคุยกันไปถึงไหนแล้วบ้างคะ
ไอไอเจพูดเลย
เออ
ตอนนี้อยู่ในแบบ
เจรู้ครับเจรู้ เจรู้โปรเจกต์
อยู่ในขั้นตอนที่แบบเราเรากำลังคิดโชว์กันอยู่ครับก็คือ
อ่า
เราจะไม่ได้ใช้โชว์เดิมเราจะแบบเราจะคิดใหม่แล้วก็เหมือนกับทำใหม่หมดเลยก็ต้องรอติดตามครับ
อืม
เราก็คิดว่าแบบว่าเอ้ยจะทำยังไงให้มันแตกต่างกับกับที่เคยทำมาหรือว่าประเทศก่อนหน้าที่เคยมาก็เรา
ใช่ใช่
ปรับเปลี่ยนโชว์หรือว่าเอ้ยมีข้อเสนอนะว่าแต่ละคนอยากทำอะไรบ้างทำอะไรบ้างก็เสนอค่ายไปแล้วก็
ใช่ มีการ work กันว่า
มีการดู feedback อ่า
ออกความเห็นได้ว่าว่าว่า you อยากทำอะไรเรามาแชร์กันแล้วก็ให้มันไปไปในทิศทางเดียวกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ใช่ เช็ค feedback
คาดว่าจะได้ชมได้ดูกันเมื่อไหร่มีบอกได้ไหม
อืม
บอกได้ไหมนะ
ประมาณ
บอกได้ไหมนะ
ไม่บอกได้ไหมเพราะไม่รู้เหมือนกัน
บอกได้ไหมนะ
<laughs> เพราะผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่าจะน่าจะ
กลางเกือบเกือบกลางปี
น่าจะน่าจะมี กลางกลางปีได้คิดว่าน่าจะกลางกลางปีได้ครับ
หลังน่าจะหลังเมษาไป น่าจะประมาณนั้นครับ schedule
สุดท้ายแล้วให้ฝากผลงานนิดนึง
ครับผม ก็ฝากผลงานด้วยครับทาง Be On Cloud ก็จะมีในปีนี้จะมีใช่มีชายที่กำลังจะออกมาแล้วก็มีซิทคอม
โปรเจกต์ใหม่เร็วๆนี้ ครับ
ซึ่ง on ในช่องไหนก็ติดตามทาง Be On Cloud เลยแล้วก็มีคอนเทนต์ต่างๆมีทาง YouTube เป็น Be On Cloud
อืม
ใช่
แล้วก็ Facebook ทางทาง YouTube ก็จะมีรายการ
รายการตอนนี้มี
Midnight
อ่า Midnight
Midnight
แล้วก็
แล้ว
อ่า
ก็มาดิสัต
ก็ก็มาในศาสตร์ใช่รอติดตามครับ
ก็มาดีศาสตร์อ่า
ประมาณนั้นครับ
ครับ
อะไรนะครับ ซิทคอม
ชื่อเรื่องว่า Jet Lag ครับ
ใช่เจ็ตแลกครับ
เป็นเหมือนกับเป็น feel feel แบบ
อ่าเรื่องย่อเรื่องย่อ
เอ่อเรื่องย่อเหมือนกับเป็น เหมือนเรื่องราวเกี่ยวกับสายการบินสายการบินหนึ่งครับประมาณนั้นครับ
ครับ
ก็ต้องรอติด ก็ต้องรอติดตามกันเนาะ
ครับผม
ใช่ครับใช่
ใช่ครับ
โอเคขอบคุณค่
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ะ
ครับ
ับ
เดี๋ยว insert นะ
ครับ
บาสเจเจมาแล้ว